สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับวันลุมพินี 118 นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 สิงหา 2568 นะครับ คู่เอกนำรายการวรพลลูกเจ้าพ่อลงต้มกับโซนเนอร์เซนนะครับ 142 ปอนด์นะครับ คู่รองก็สุขสวัสดิ์ PK แสนชัยกับก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับ141 ปอนด์นะครับ แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์โอทิสแว็กฮอลกับฮาคิมบานะครับคู่ในแบนตัมเวทนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่ที่ แฟนมวยเรียกร้องเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะทำ2คลิป นะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมาดูตอนสักช่วงเย็นๆน่าจะอัพเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาช่วงเช้าไปก่อนนะ มาคลิปนี้ก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แฟนมวยเรียกร้องเข้ามานะครับ นั่นก็คือ คู่รองนะครับ มวยไทย 141 ปอนด์นะ สุขสวัสดิ์ PK แสนชัย กับทางด้านก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันนะ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันนะครับ คลิปผมจะ วิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้เลยนะ ก็คือ ผมวิเคราะห์จากหน้าเว็บไหนผมก็จะ ถ่ายทอดลงมาเลยอย่างนั้นนะครับ ดูแบบดูง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้องภาพสวย ไม่ต้องภาพ ดูเป็นมืออาชีพอะไรไม่ต้องนะ เน้นเข้าใจง่ายๆนะครับ เน้นคนดูเข้าใจง่ายพอนะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ หลายอันหน่อยนะเพราะเดี๋ยวผมจะทำสัก2คลิปนะครับมาดูทางด้านสุขสวัสดิ์ก่อนแล้วกัน สุขสวัสดิ์ PK แสนชัยนะครับ ส่วนสูง5ฟุต9นิ้ว176เซนอายุ24ปีนะครับ ซ้อมอยู่ PK แสนชัยมวยไทยยิม นะมาชกในรายการวัน1ครั้งนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเจอกระดูกเลย แพ้น็อกยกแรกนะทางด้านพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะพันฤทธิ์นี่เป็นเจ้าประจำอยู่แล้ว นะครับ เป็นมวยที่ต่อยอยู่ในรายการนี้ประจำนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เบอร์กลางๆด้วยนะเป็นเบอร์แบบแนวแบบว่า แนวต้นๆนะแต่ไม่ถึงกับท็อปนะเป็นเบอร์แบบแนวแบบอยู่หัวหัวนะครับ ก็แพ้น็อกยกแรกไป1นาที55วินะครับ อัตราการปิดเกม 0% นะมาชกครั้งเดียวแพ้นะครับ ทางด้านสุขสวัสดิ์นะสุขสวัสดิ์เนี่ย เอาตรงๆผมไม่เคยเห็นชกใน5ยกนะครับคือเขาชกชกหยุดหยุดชกชกหยุดหยุดอะนะ รายการไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะไปต่อยไทยไฟท์อยู่ระยะหนึ่งเลยนะครับไอช่วงที่หยุด5ยกไปเนี่ยรู้สึกจะไปต่อยไทยไฟท์นะก่อนที่จะเข้ามาชกในรายการวันนะครับเห็นว่านะอันนี้เห็นว่านะ ผมก็ไปสอบถามข้อมูลมาแหละเห็นว่าเป็นมวยเข่า นะเห็นว่าเป็นมวยเข่ามวยซ้ายนะครับก็ อันนี้ไม่เคยเห็นไม่แน่ใจนะครับแต่เคยเห็นเขาชก ในไทยไฟท์นะครับกับในรายการวันนะเห็นอยู่นะไฟท์ที่แล้วดูไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกนะดูยุบย่นง่ายนะครับโดนพันลิตร กดดันก็ยุบย่นแล้วนะ เคยเห็นชกใน ไทยไฟท์ในไทยไฟท์รู้สึกว่าสถิติจะค่อนข้างดีนะแต่ก็อย่างว่า นักมวยไทยที่ไปชกในไทยไฟท์ส่วนใหญ่สถิติก็จะใช้ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าต่างชาตินะหรือคู่ชกในรายการเนี่ย อาจจะยังไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับเกรดมวยอาจจะยังต่างกับในรายการวันหรือในรายการอื่นๆอีกเยอะ นะครับ ไฟท์ที่แล้วเนี่ยมาชก ผมว่าทำผลงานยังไม่ดีนะสภาพร่างกายยังไม่ดีอ่ะนะครับก็เนื่องด้วยว่าอย่างที่ผมบอกตอนเขาชก5ยกเนี่ยเขาก็ชกชกหยุดหยุดชกชกหยุดหยุดนะครับ จะมาต่อเนื่องก็คือในรายการไทยไฟท์แล้วในไทยไฟท์อ่ะมันผมว่าการฟิตซ้อม ที่จะไปชกไทยไฟท์อ่ะมันคงไม่เข้มเท่ากับมวยไทย5ยกหรือว่ารายการวันหรือจะเป็นพวก3ยกอย่าง RWS อย่างเงี้ยผมว่า มันไม่เคี่ยวเท่าหรอกนะครับเพราะว่าผมว่าชกง่ายกว่านะถึงแม้จะเป็น นวมแบบพันมืออะไรนะคาดเชือก นะครับ ก็จะมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องคุ้นชินกับนวมเล็กแต่วัน ไฟล่าสุดก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่ะสำหรับทางด้านสุขสวัสดิ์นะไม่ค่อยมีอะไรจะพูด เยอะนะครับสำหรับทางด้านสุขสวัสดิ์นะครับเอามาดู พิกัดน้ำหนักที่เขาชกมาก่อนดีกว่า นะ อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นมวยซ้ายมวยเข่าอ่ะ ผมไปถามข้อมูลมาเขาบอกว่าก็เป็นมวยเข่านะแต่ว่าส่วนตัวผมดูเป็นมวยออกทรงฝีมือ ดูออกทรงฝีมือแต่ว่ามันไม่จัดจ้านมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันยังไม่ดีพออ่ะอย่างนี้ดีกว่าผมเห็นในรายการไทยไฟท์ก็ยังโดนฝรั่งต่อยมีอาการมีย่อมี ย่อมียุบให้เห็นนะครับ ดูน้ำหนักของทางด้าน สุขสวัสดิ์ที่ชกหน่อยในรายการไทยไฟท์อาจจะไม่มีในสถิตินะ ดูแค่ตามในสถิติดีกว่านะครับสถิติถ้าเอาให้เห็นเนี่ยมันก็จะมีปีแค่68กับ66นะครับนอกนั้นมันก็จะลงเป็น63เลย140 144 140นะครับ ตอนช่วงปี63ลงไปเนี่ย146 147 141นะ ก็140อัพนะครับสำหรับทางด้าน สุขสวัสดิ์ PK แสนชัยนะครับ ในข้อมูลตรงนี้บอกซ้อมอยู่แสงมรกตนะแต่ปัจจุบันเนี่ยไปซ้อมอยู่ PK เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูทางด้านก้องกุลา จิตเมืองนนท์นะครับส่วนสูง5ฟุต8นิ้ว173เซนอายุ19ปีเท่านั้นเองนะครับซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ยิม มาชกในรายการวันเนี่ย1ครั้งนะครับชนะน็อกทางด้านมาดสิงห์ เขาหลักมวยไทย นะครับ วันลุมพินี62นะอัตราการปิดเกมก็ 100% นะครับ ก้องกุลาเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะ เป็นมวยฝีมือ อาวุธหนักแรงนะครับอาวุธหนักแรงแล้วก็ ใจสู้อะนะบูดุดัน นะครับ มาชกในรายการวัน ครั้งหนึ่งนะครับโชว์ฟอร์มได้ ถ้าดูจากสถิติถือว่าสวยงามแต่ถ้าดูจากลักษณะการชกส่วนตัวผมมองว่ายังเฉยๆนะ ไอ้ที่น็อกได้มันก็เป็นจังหวะ นะครับมันไม่ได้เป็นการแบบว่าได้เปรียบอยู่หรือว่าอะไรยังไงมันเป็นจังหวะเข้าทำ นะครับแล้วก็มันไปโดนจุดพอดีนะครับก็เลยได้จังหวะน็อกไปนะครับ แต่ส่วนตัวเขาเป็นมวยเก่งนะใน5ยกเนี่ยเป็นมวยเก่งนะครับดูอาวุธเนี่ยโอ้แรง นะครับรูปร่างดีด้วยตอนอยู่ใน5ยกนะครับดูเป็นทรงฝีมือ นะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจค่อนข้างจะดีนะสำหรับก้องกุลา ดูน้ำหนักหน่อย ก้องกุลาเนี่ยมวย101นะชกมาเยอะนะครับ มาดูพิกัดน้ำหนักนะครับดูสถิติด้วยก็ได้ สถิติที่เขาชกมาเพราะว่าในรายการวันมันมีไฟต์เดียวไงนะครับถ้าเป็นใน5ยกเนี่ยทางก้องกุลาเขาก็ชกมามีรายการอยู่เรื่อยๆนะ เริ่มจากไฟต์แรกอันเนี้ย142ปอนด์เจอกับทางด้านจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับก็ชนะจรวดศึกไปได้ในมวยดีวิถีไทยนะ จรวดศึกนี่ก็มาชกในรายการวันนะสถิติดีด้วยนะครับจรวดศึกมวยเก่งนะ แล้วก็มาชก ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชนะทางด้านรุ่งแสงตะวันสภาราช อันนี้140ปอนด์นะครับ ถัดมาอีกไฟต์หนึ่งเอาอันนี้150ปอนด์นะมวยไทย7สีนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับด่วน1ชูทางด่วนอีกสักไฟต์หนึ่งนะครับ ไฟต์นี้140ปอนด์นะครับ ศึก มวยไทยพลังใหม่นะเป็นทางด้านเพชรศรีนิน นะครับวันของโอมก็แพ้ทางด้านก้องกุลาไปนะครับ140ปอนด์ นะครับก็142 140 150 140 140อัพเหมือนกัน นะครับก็ดู ไม่แตกต่างกันหรอกมั้งนะพิกัดน้ำหนักเดี๋ยวไปดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยนะครับ ข้อมูลเชิงลึก มาดูทางด้าน สุขสวัสดิ์ก่อนสุขสวัสดิ์เนี่ยมาชกในรายการวัน1ครั้งนะครับแพ้น็อกนะ อายุ24ปี175เซนนะครับซ้อมอยู่ PK แสนชัยมวยไทยยิม สถิติการออกอาวุธผมอยากให้ดูประกอบเฉยๆอ่ะมัน ผมไม่บรรยายแล้วกันเพราะว่ามันแป๊บเดียวเองนาทีเศษเกือบ2นาทีอ่ะนะครับอาวุธก็ยังออกอะไรไม่ได้มากนะ ก็ดูประกอบแล้วกันนะครับทั้งอัตราการออกอาวุธแล้วก็การตั้งรับจับทาง นะสำหรับทางด้านสุขสวัสดิ์ เดี๋ยวเราไปทางด้านก้องกุลาบ้าง ก้องกุลานะครับชกในรายการวัน1ครั้งชนะนะครับเป็นการชนะน็อกนะครับชนะมาดสิงห์ สถิติรวมชนะมา56แพ้15เสมอ0นะครับก็ ราวๆสัก 6-70 ไฟต์นะแต่ก้องกุลาต่อยเป็นร้อยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะชกมาเยอะนะครับ อายุ19ปี173เซนนะครับซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ อัตราการออกอาวุธก็ไฟต์เดียวเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นมวยเน้นเป้าบนนะครับ ก็ดูประกอบแล้วกันเพราะการตั้งรับจับทางมันก็ยังดูอะไรไม่ได้เยอะ นะครับ สำหรับทางด้านก้องกุลานะเอามาเดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบเลย คู่นี้ไปไวหน่อยเพราะว่า ส่วนตัวผมว่ามันไม่น่าจะต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับ ส่วนสูงต่างกันอยู่2เซนนะครับเป็นทางด้านสุขสวัสดิ์เนี่ยสูงกว่าก้องกุลา2เซนแต่ผมมองไม่มีผลหรอก นะ พิกัดน้ำหนักก็เมื่อกี้เทียบให้ดู ผมว่าพอๆกันนะพิกัดน้ำหนัก140อัพเหมือนกัน นะครับ ไม่แตกต่าง นะความคุ้นชินในรายการก็เหมือนกันนะครับ ครั้งเดียวเหมือนกันทั้งคู่ผ่านความตื่นเต้นครั้งแรกมาแล้วนะครับแต่คนหนึ่งผ่านมาด้วยชัยชนะน็อก อีกคนหนึ่งผ่านมาด้วยการแพ้น็อก นะครับแต่ถ้าถามถึงเรื่องความ สม่ำเสมอในรายการเนี่ยกว่าการฟิตซ้อมที่สม่ำเสมอเนี่ย ผมมองว่าก้องกุลาสม่ำเสมอกว่าค่อนข้างเยอะนะหลายช่วงตัว อายุนะครับ19กับ24จริงๆอายุเนี่ยต้องบอกว่าทางสุขสวัสดิ์เนี่ยดีกว่านะสุขสวัสดิ์เนี่ยอายุ24เนี่ยกำลังเต็มร่างเลยนะครับเป็นความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมีแล้วนะครับ ใจพี่ใจน้องนะส่วนทางด้าน ก้องกุลาเนี่ย19คือยังไม่พ้น20อย่างที่ผมเคยบอกอะอายุ17 18 19เนี่ยน่ากลัวนะครับ ข้อค่ายการฟิตซ้อม พีเคแสนชัยกับจิตเมืองนนท์เอาถ้าพูดกันแต่เรื่องข้อค่ายการฟิตซ้อมนะก็ต้องบอกว่าพีเคแสนชัยเนี่ยต้องดีกว่านะครับพูดกันตามจริงนะครับ เรื่อง การบำรุงนักมวยอะไรก็ต่างๆคู่ปั้มคู่ซ้อม มีมากมายให้เลือก เยอะกว่านะครับแล้วก็ความเป็นมาตรฐานยิ่งถ้าพูดถึงในรายการวันด้วยแล้ว PK ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เปรียบเทียบเหมือนกันเลยนะกราฟเหมือนกันเลยแต่ก็ไฟเดียวเหมือนกันนะครับ ดูประกอบ นะส่วน กราฟการตั้งรับจับทางอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ คือทางด้านอะไรวะเนี่ยก้องกุลาอ๋อสุขสวัสดิ์เนี่ยจะ โดนเตะขาเยอะกว่าแต่ก็ไม่กี่ครั้งเองมันโดนอาวุธน้อยครั้งอะนะครับ ยังวัดอะไรไม่ได้หรอก นะ รูปมวยดีกว่า รูปมวยเนี่ยผมมอง ไม่ค่อยออกเลยนะ คือผมที่มองไม่ออกเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าสุขสวัสดิ์เนี่ยแกจะมาชกแนวไหน นะครับ คือผมสอบถามข้อมูลมาจากพรรคพวกอ่ะเขาบอกว่าตอนชกเป็นมวยซ้ายมวยเข่า นะ แต่ว่าพอมาชกไม่ว่าจะเป็นไทยไฟท์หรือในรายการวันน่ะ ผมมองไม่เห็นความเป็นมวยเข่าเลยว่ะดูเหมือนมวยฝีมือมวยทรงถอยมากกว่า นะครับแล้วก็ดักออกอาวุธ ไฟท์ที่แล้วเนี่ยทางสุขสวัสดิ์เนี่ยเจอกับทางด้านพันฤทธิ์ ดูพันฤทธิ์เนี่ยเล็กกว่าด้วยนะ แต่ก็ต้องบอกว่าพันฤทธิ์เนี่ย ถือว่ากระดูกในรายการวันเนี่ยคนละเบอร์กับทางด้านสุขสวัสดิ์เลยนะครับก็อาจจะยังไม่แปลกตรงนั้น นะส่วนทางด้านก้องกุลาเนี่ยวันนี้ จะว่าจะมาเดินเลยก็คงยังไม่ใช่หรอกนะครับด้วยความที่ทางด้านสุขสวัสดิ์เนี่ย แกมาก่อนจะบอกว่าเก๋ากว่าก็ ด้วยความสม่ำเสมอในรายการนะส่วนตัวตอนนี้มองว่ากระดูก ก็น่าจะยังพอๆกันเลยเผลอๆทางด้านก้องกุลาจะดีกว่าด้วยถึงแม้ว่าอายุจะน้อยกว่านะแต่ต้องบอกว่า สุขสวัสดิ์มาก่อน นะครับเขามาก่อนทางด้านก้องกุลานะอายุมากกว่าด้วยนะ อาจจะชกมาก่อน คู่นี้ก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่มีใครเดินหรอกแต่ผมมองว่าสุขสวัสดิ์ไม่น่าเดินนะ วันนี้ยังไม่ค่อยเชื่อมั่น เรื่อง สภาพร่างกายด้วยซ้ำถึงแม้ว่าจะซ้อมค่ายดีก็เถอะนะเพราะว่าไฟท์ที่แล้วก็ซ้อมค่ายดีนะ แต่ว่าดูยุบง่ายมากเลย นะครับส่วนทางด้านก้องกุลาก็ไฟท์ที่แล้วยังไม่เห็นอะไรเลย นะครับ แต่ว่าใน5ยกเนี่ยต่อยอยู่ตลอดแล้วก็ตามข้อมูลนะที่เห็นแล้วก็ที่ได้มาเนี่ยว่าเป็นมวยหัวใจดี นะครับแล้วก็ท่าทรหดเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับก้องกุลาคู่นี้เลทเปิดมาแล้ว นะครับ เลทเปิดมาแล้วเป็นทางด้าน ก้องกุลา รู้สึกว่าจะประมาณ .64 .63 นะที่ก้องกุลา นะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วย สถิติการชกด้วย นะครับจากไฟท์ที่แล้วคนหนึ่งชนะน็อกอ่ะคนหนึ่งแพ้น็อกอ่ะ นะแล้วคนหนึ่งชนะน็อกยกแรกกับอีกคนหนึ่งก็แพ้น็อกยกแรกเหมือนกัน นะครับ เลทก็เลยไปทางก้องกุลานะแต่สังเกตไหมว่า ขนาดสุขสวัสดิ์เนี่ยคือถ้าเป็นในมวยไทย5ยกเนี่ยเขาก็จะต้องพูดกันอยู่แล้วว่าสุขสวัสดิ์เนี่ยหายนาน นะครับอันนี้คือในมวยไทย5ยกนะ ถ้าเป็นในรายการวัน เขาก็ต้องพูดว่าไฟท์ที่แล้วก็เพิ่งจะโดนพันฤทธิ์มาแล้วโดนแบบง่ายๆเลยนะแป๊บเดียว นะครับ ส่วนถ้า แหมถ้าจะพูดถึง ไทยไฟท์ นะครับไทยไฟท์เนี่ยถ้าเทียบกันกับดาราไทยไฟท์เนี่ย อย่างปตท.เต็งหนึ่งหรือดารายุคก่อนก็คือสุดสาครอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่า สุขสวัสดิ์ก็ยังไม่ใกล้เคียงนะยังดูห่างกับอย่างแบบ กลุ่มนั้นอยู่อะนะครับ แต่วันนี้เลทยังเปิดไม่ลึกมาก นะครับฉะนั้นว่าผมมองว่าเขายังมองไม่เห็นทางด้านก้องกุลาสักเท่าไหร่ นะก็เลยยังไม่กล้านะไฟท์ที่แล้วก็แป๊บเดียวเองนะครับวันนี้เลทเปิดมาที่ก้องกุลา นะ .63 64นะครับส่วนตัวผมมองว่า มันไม่แพงอ่ะ ผมมองว่าวันนี้สภาพร่างกายเนี่ยสู้ก้องกุลาไม่ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเบอร์มวยที่ผ่านมาในรายการวันนะ ต้องบอกว่าสุขสวัสดิ์ผ่านมวยเบอร์ดีกว่า ก็คือพันฤทธิ์ นะครับนั่นคือเจ้าประจำแล้วอ่ะติดลมบนในรายการนี้ไปแล้ว ส่วนทางด้านก้องกุลาชนะมาศสิงห์มาชกครั้งแรก นะครับฉะนั้น เกรดมวยที่เจอสุขสวัสดิ์เจอมาดีกว่านะ อาจจะทำให้อาจจะด้วยเหตุผลนี้ด้วยก็ได้ที่ทำให้เลทเนี่ยยังอยู่.6 .5 อยู่ นะครับคือยังไม่เลย 2-1 อ่ะ นะ เพราะปกติแล้วเนี่ยผมว่า น่าจะเกิน นะครับส่วนตัวผมมองว่าเลทนี้กำลังสวย นะผมว่าวันนี้สุขสวัสดิ์สภาพร่างกายน่าจะยังสู้ ก้องกุลาไม่ได้นะครับคือมวยที่ชกชกหยุดหยุดชกชกหยุดหยุดเนี่ย คือ เดี๋ยวผมจะให้ดู เอาตามสถิติในนี้ก่อน เนี่ยเขาชกมาปี 68 ก็คือไฟที่เจอกับพันฤทธิ์ นะครับวันแชมเปี้ยนชิพไฟที่แล้วนะ นู่นเลยแล้วอีกทีหนึ่งปี 66 นู่น รวมพลคนสมุย นะครับเดือน 3 ด้วยก็คือต้นปี 66 เลย นะกับราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครั้งเดียวเอง นะครับ ปี 66 เหมือนกันเดือน 2 นะช่วงปี 66 เนี่ย2ไฟต์เนี้ยอาจจะดูมีรายการหน่อยผมว่าช่วงเนี้ย คือช่วงที่เขากำลังจะไปอยู่ไทยไฟท์ละ หลังจากเนี้ยนะครับ แต่ก็มีช่วงหยุดเห็นไหม66ปุ๊บเป็น63เลย นะครับนู่นน่ะอยู่ช่วง63แล้วก็ หยุดไป64 65หยุดไปนะครับ66มาชกได้รู้สึกจะ 2-3 ไฟต์อ่ะในกติกา5ยกอ่ะแล้วก็ไปอยู่ ไทยไฟท์ นะครับซึ่งไทยไฟท์ก็ ผมว่าการฟิตซ้อมเขาค่อนข้างชิลนะ เอาว่ากันแบบตรงๆอ่ะ ลองดูปตท.ที่ จากไทยไฟท์มาอยู่ ในรายการวันน่ะ นะครับเขาก็ต้องเปลี่ยนสถานที่ฟิตซ้อมการฟิตซ้อมที่เข้มข้นขึ้น ดูอย่างเต็งหนึ่ง มาวันแรกเนี่ยจาก ไทยไฟท์มาเนี่ยโอ้โหตุ้ยนุ้ยเลย นะครับดูทุกวันนี้เขาฟิตซ้อมจนผมว่าเขากระชับขึ้นเยอะ นะฉะนั้นมันค่อนข้างแตกต่างนะพอมากลับมาไฟท์แรกเนี่ย ผมไม่รู้ไปเคลื่อนไหวตรงไหนก่อนที่จะมาชกวันหรือเปล่านะมาไฟท์แรกเนี่ย วันนั้นเนี่ยดูใหญ่กว่าทางด้านพันลิตรพอสมควรเลยนะอยู่ในเวทที่ใหญ่กว่าด้วยขึ้นมา สู้ไม่ได้นะครับสภาพร่างกายสู้ไม่ได้นะ ฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า เรทนี้กำลังดี นะครับ 0.6 เนี่ย ผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวจะไหลแล้วแหละนะเดี๋ยวอาจจะไหลไปทาง ก้องกุลามากขึ้นนะฉะนั้นตอนนี้กำลังสวยนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อลึกหน่อยนะสัก 7-4 นะครับก็ ยังพอไหวนะ ก็เอาเป็นว่าคู่นี้ผมชอบไปทางก้องกุลาแล้วกันชอบมวยต่ออาจจะลึกนิดนึงแต่ผมมองว่า ไม่น่ายากนะดูสภาพร่างกายดีกว่าแล้วหัวจิตหัวใจเนี่ย ผมก็ยังดูว่าก้องกุลาหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับอ่ะชอบไปทางก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับ จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ลิ้นรัวแล้ว สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ